มาเบิ่งกันว่าสิมีไข่บ่อู้ โอ้ไข่จุกๆพี่น้องนี่ โอ้ ไข่มดส้มโคตรหลายเลย อู้แล่นแล่นแล่น <laughs> ทั้งมดส้มเอามาโยนลิ้นนะแม่เฒ่า สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเนาะมาพบพ้อกับนุ่นคือเก่าเนาะพี่น้องมื้อนี้ก็อยู่ห้วยบ่อนเก่าของเฮาเนาะอยู่หลังเฮือนพี่น้องน้ำก็อยากใหญ่ขึ้นหน่อยนึงแล้วเนาะเพราะว่าช่วงนี้ฝนตกเนาะพี่น้องฝนตกทุกมื้อทุกมื้อเนาะ ว่าสิพากันขว้างแหก็บ่ได้ปลาเพราะว่าน้ำหนองนี่เต็มเนาะเต็มอยู่เทิงก็เต็มอยู่ลุ่มบ่อนแห้งๆที่เฮาไปหาปลามื้อนั้นหั้นน่ะก็ น้ำก็เกือบว่าเต็มเนาะพี่น้องจึงว่าหาเอาแหไปขว้างก็บ่ได้เนาะพี่น้องจึงว่าพากันขุดขี้กระเดือน <laughs> พี่น้องนุ่นกับน้องซ้ายพากันขุดขี้กระเดือนแล้วก็ไปใส่เบ็ดเนาะก็ถึกปลาก็ใหญ่เติบเนาะพี่น้องนี่ เป็นปลาดุกเนาะนี่ ตัวใหญ่ๆเนาะสองตัวได้เนาะพี่น้องก็คือได้ปุ๊บก็เอามาแล้วก็สิพากันมาเฮ็ดกินอยู่เฮือนนี่เนาะสู่แม่เฒ่ากินเพราะว่าฝนตกไปใส่บ่ได้เนาะบ่มีแนวกินพี่น้องก็เลยแบบว่า พากันเลาะซอกใส่เบ็ดแล้วก็ตอนคืนก็ ไปเลาะไต่เขียดไต่หยังเนาะพี่น้องแต่ว่า <laughs> สิไปบ่อนไก่สิไปป่าไปหยังนี่ไปบ่ได้เนาะฝนตกทุกมื้อตกแฮงแท้แฮงว่านะพี่น้องอยู่ฝั่งไทยนี่เป็นจังใดแล้วฝนตกบ่คืออยู่พี่บ่เนาะพี่น้อง มื้อนี้คือนุ่นก็สิมาเฮ็ดเมนูที่พิเศษเนาะเพราะว่าบ่ได้กินดน เนาะ ก็สิแกง อันนี้แหละ แกงป่าเนาะใส่ไข่มดแดงเนาะไข่มดส้มหั่นแหละแต่ว่าไข่มดส้มนี่ยังบ่ได้ไปเอาเทื่อพี่น้องเครื่องหอมมันหยังก็ยังบ่ได้ไปเก็บเนาะสิได้ไปโละเก็บตามสวนนี่แหละพี่น้องเนาะเดี๋ยว นุ่นก็สิลงมือเนาะ สำแหละปลาเนาะคั่วปลาให้สะอาดเนาะแล้วก็เฮาก็สิเมื่อ เทิงพุ่นเนาะเมื่อแต่งกินอยู่เทิงพุ่นเพราะว่าตอนนี้นุ่นลงมาห้วยอยู่หลังเฮือนเนาะพี่น้องเดี๋ยวนุ่นก็สิลงมือแล้วล้างให้สะอาดแล้วก็สิคั่วเนาะพี่น้องนี่ โอ้ย ปะตามนี้เลยเนาะ เพราะว่ายังบ่ได้ล้างค่ะ โอ้ ตัวบักใหญ่เนาะ ป้าตอนตึกเบ็ดได้เนี่ยแบบ เนาะดีใจสุดๆเลยปักเบ็ดแล้วก็ยามไปยามมาเลยนะพี่น้อง เพราะมันตัวใหญ่แฮง มันก็จะตัดเป็นตอนเลย โอ้ตอนโตบักใหญ่เนาะโอ้มันน่าจะ นี่ หางมันคดๆไว้แต่ว่าอยู่พี่บุญหนิงละ มื่นเนาะตัวปลานี่ปลาดุกนี่ มันคือปลาตัวอื่นมันยังมีเกล็ดเนาะปลาดุกนี่บ่มีเกล็ดนี่ มันมือหน่อยนึง สดๆเลยพี่น้องได้มาแล้วก็มัน มาตัดเป็นตอนมาคั่วเลย เรียบร้อยเนาะ ใส่อยู่หม้อเลยเพราะว่า ไม่ได้เอาถ้วยลงมาหลายหน่อย นี่ถือว่าล้างสะอาดแล้วเนาะพี่น้องป้าได้เต็มหม้อเลยนี่ มันก็หลายเนาะ เดี๋ยวนุ่นกับสิพาพี่น้องเนาะขึ้นเมื่อ แต่งกินอยู่เทิงพุ่นเนาะพี่น้องเดี๋ยวนี้ก็สิล้างอันนี้ นี่พี่น้องตอนนี้คือนุ่นสิพาพี่น้องเนาะขึ้นเมื่อเอาหัวสีไข่ใบขี้หูดแล้วก็หัวคาเนาะอยู่เทิงพุ่นแหละเอาสิมาขุดเนาะพี่น้องแหวกคือเก่าไป โอ้ย <laughs> ย่างมานำก้นนั่นเลยพี่น้อง พี่น้องมาซอกหัวคาเขาเนาะนี่ ปลูกไว้อยู่สวน ขุดเลย ป้าพี่กระเดือนมักหลาย ทางนี้เด้อ ทางนั้นไม่ค่อยมี นี่ ได้หัวคาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะนี่ เดี๋ยวนุ่นสิพาพี่น้องไปเก็บหัวสีไข่แล้วก็ใบขี้หูดเนาะพี่น้องฝุ่นกระตกย่อยๆอยู่นี่พี่น้องใบขี้หูดของเฮาเนาะ นี่เลย เก็บเลย น่าจะได้แล้วเพราะว่าใส่หลายกับบุแซ่บใส่ต้องใส่พอดีเนาะ ไปซอกเอา หัวสิไข่นี่พี่น้องหัวสิไข่นะก็ปลูกก้องต้นมะม่วงเลยพี่น้องนี่ต้นใหญ่ๆแบบนี้เลย สองหัวก็น่าจะพอแล้วเนาะพี่น้องคือ เครื่องปรุงที่นุ่นใส่อยู่เฮือนนี่เนาะส่วนหลายก็บ่ได้ซื้อเนาะอันซื้อมีแต่ชูรสกับเกลือเนาะสองอย่างนี้เนาะอันอื่นก็บ่ได้ซื้อมีแต่เฮาปลูกฝังตามสวนนี่แหละอยู่กงตกกงม่วงไม่หยังไม่ยุ่งไม่ยะเนาะหลายแนวเนาะพี่น้องเดี๋ยวนุ่นสิพาพี่น้องไป ตั้งหม้อตั้งหยังเนาะแล้วก็นุ่นสิล้างผักมีของเฮาเนาะที่เก็บมาเนาะ นี่พี่น้องตอนนี้นุ่นกะซีได้มาตั้งหม้อแล้วได้พี่น้องนี่ไฟเขาก็ลุกแห้งพอสมควรเนาะป้าโถแม่เฒ่ามาใส่ฟืนบักใหญ่เนาะมันจะต้นใหญ่หมด เดี๋ยวนุ่นกะซีใส่ ของวิเศษของเฮาลงไปเนาะพี่น้อง เกลือ หน่อยนึงเนาะ แล้วก็แป้งนัว นี่ใส่ลงไปเลยเกลือแป้งนัวเนาะ ข่านี่เขาก็จะได้ซับไซแล้วได้พี่น้องเพราะว่า ข่านี่เขาต้องได้ต้มดับคาวเนาะต้มโดดหน่อยนึง ป้า น่าจะได้แล้วเนาะใส่หลายก็บ่แซ่บ นี่สิไข่ของเขาเนาะมาแล้ว เรียบร้อย นี่โอ้ยเผ็ด เผ็ดต้องได้ใส่เดี๋ยวนี้เนาะ ใส่3หน่วยลงไปผู้ใดมักเผ็ดก็ใส่เผ็ดเด้อ บ่มักเผ็ดก็ใส่ธรรมดาเนาะพี่น้องนี่กระเทียม หัวกระเทียมเนาะทับใส่ลงไปเลย นี่ แล้วเนาะแล้วก็เขาก็มางอมฝาหม้อป้าไว้เดี๋ยวนุ่นก็สิพาพี่น้องเนาะขึ้นเมื่อซอกไข่มดแดงอยู่เทิงเนาะว่ามีบ่มีเพราะว่าช่วงนี้ฝนตกแฮงเนาะพี่น้องบ่แม่นว่าช่วงนี้ดอกเดียวนี้ก็ฝนก็เริ่มตกอีกแล้วเนาะตกเช้าตกเช้าคือ อยู่เฮือนนี่บ่มีวันอยู่แล้วเปียก <laughs> พี่น้องเปียกบนวันไหนก็แม่นแต่บนเปียกเนาะเดี๋ยวมื้อนึงนุ่นสิพาพี่น้องเนาะขึ้นเมื่อซอกไข่มดแดงเนาะพี่น้องไข่มดส้มมันแหละแถวนี้เนาะพี่น้องเดี๋ยวเราสิพากันขึ้นเมื่อเนาะ นี่พี่น้องเนาะหลังจากที่ฝนเอื้อนเนาะนุ่นกับสิพาพี่น้องมา ตัดไข่มดส้มเนาะบ่เชื่อว่าฝนนี่ <laughs> โอ้น้ำค้าง โลซอกเนาะไข่มดส้มตามนี่แหละ มีบอ โอ้ มีอยู่บ่เนาะ เราต้องเลาะซอกตามกกม่วงเนาะพี่น้อง นี่ยกตะกล้อง <laughs> โอ้ย นี่ รังมดส้มของเรา มดส้มโคตรหลายเลย ใหญ่เลยเนาะ เฮาสิตัดมัน ว้าย แต่มันบ่กัดเฮาดอก ฝนตกมันบ่เกี่ยงซ้ำเฮาว่าซั่น โอ้ อย่าเด้อ อย่าบอกเด้อ ว้าย โอ้ย แล่น โอ้ย ใส่นี่ปะไว้ นี่ โอ้ย บ่ใส่นี่ก็ได้ ตากล้อง เฮาสิจับเมือเลย เพราะว่ามันบ่ค่อยกัดเฮาหลายได้ เพราะว่าฝนตกนี่นะ มันบ่ค่อยกัดเว้ย ขนาดปกติฟ้าแดดนะ โอ้ ตายพร้อมบ้านเลยเนาะ เดี๋ยวนุ่นสิจับแล่นเมือเลย อันนี้ตากล้องเฮาจับเด้อ <laughs> ว้าว แล่น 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 <laughs> ทั้งมดส้ม เอามาโยนเล่นนำแม่เฒ่า <laughs> เนาะ หลังจากที่นุ่นไปเอามดส้มเนาะ มาปะอยู่นี่เนาะพี่น้อง นี่ ปะอันเลยอยู่แคมหม้อเฮาเนาะ เดี๋ยวนุ่นก็สิเอาปลาเนาะมาใส่หม้อก่อน เพราะว่าน้ำก็ฟดโดนเติบเนาะ โอ้ ฝนนี่ก็ตกหลายแท้หลายว่าเนาะ ตกเอื้อน ตกเอื้อนอยู่นี่ บ่เกิดเฮ็ดหยังพี่น้อง นี่ก็ใส่ปลาลงไปเลย นี่เลยเนาะ เดี๋ยวให้ปลาของเฮา อุ้ย ยังมี ปลาของเฮาเปื่อยหน่อยหนึ่ง แล้วก็จึงใส่เนาะ ไข่มดแดง ไข่มดส้มนี่เนาะ เพราะว่าเนื้อมันแน่นดีได้ ปลาดุกนี่ รอสักครู่เนาะ อัดเข้าไป โอ้ย นี่ตอนนี้พี่น้อง น้ำเฮาก็เดือดเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ แล้วก็ปลาเฮาก็น่าจะเปื่อยหน่อยหนึ่งแล้ว โอ้ย มดส้มขึ้นก็หลาย นี่ มันก็จะมาทำการเอามดส้มใส่แกงเฮาแล้ว เรียบร้อยเนาะพี่น้อง นี่ มาเบิ่งกันว่าสิมีไข่บ่ อู้ โอ้ ไข่จุกๆ พี่น้อง นี่ โอ้ ไข่มดส้มโคตรหลายเลย โอ้ ไข่จุกๆ เนาะ สดๆ เลย โอ้ หลายเติบเนาะพี่น้องนี่ โอ้ หลายอยู่เด้อ หมดแล้วเนาะ โอ้อยู่นี่ยังแต่หังมันแซ โอ้ สุดๆเลยพี่น้องมาเบิ่งใกล้ๆนี่ป้าดโถไข่มันจุกๆเลย เต็ม ถือว่า มื้อนี้เนาะ เฮ็ดแบบ แปลกๆหน่อยนึงเพราะว่า ไข่มดส้มนี่เขาเห็นแต่โดนแล้วแต่ว่าบ่แน่ใจว่าขึ้นเมื่อมันจะยังจะมีแต่ว่าเมื่อก็ยังเห็นคือเก่าเนาะพี่น้องว้าย <laughs> หลังจากที่นุ่นใส่ไข่มดส้มลงไปแล้วเนาะ นุ่นก็สิใส่ใบขี้หูดเนาะพี่น้องนี่ใบขี้หูดของเฮาก็สดๆมาเลยเป็นจากต้นเนาะ นี่ทุกอย่างคือสดแห้งเนาะเก็บมาแล้วก็ใส่พร้อมเนาะพี่น้องคือ ที่นุ่นใส่ไข่มดส้มหรือไข่มดแดงลงไปนะอย่าลอกเลียนแบบเด็ดขาดเด้อมันเป็นสิ่งที่ เจ็บ <laughs> มันนั่นมดแดงนี่นะกัดนุ่นกับอันตะกร้องนี่ก็ตาย <laughs> เนาะเดี๋ยวนุ่นจะใส่อันเครื่องหอมลงไปน้ำ นี่ เครื่องหอมนี่ก็หลายหลายเนาะเพราะว่าปลูกเองแล้วกินเองมันก็ต้องได้ใส่หลายเป็นธรรมดาเนาะคันซื้ออยู่ตลาดบ่กล้าใส่เนาะหลายปานนี้ เพราะมันแพงเครื่องหอมนะนี่ ว้าเป็นแต่แซ่บขนาดเลยไข่มดส้มจุกๆเนาะ นี่ ปลาดุกของเฮาคือบ่เปื่อยเลยเนื้อแน่นยังดีคักเลยพี่น้องเนาะว้าโถเปื่อยแต่หนังมันโอ้เป็นแต่แซ่บอยู่ สิซิมให้เบิ่งละเด้อ แซ่บ แซ่บกว่าอันเก่าอีกเพราะว่ามื้อนี้เนี่ยพิเศษคือแบบนุ่นแย่อันไข่มดแดงลงไปนี่เนาะใส่นี่นะป๊อออกเบิ่งหลายบ่นึกว่าสิมีหลายนุ่นคิดว่าแม่นหางเป่ามัน <laughs> เพราะว่านุ่นเมื่อเอาหั่นน่ะนุ่นเมื่อเอาอยู่แคมป์หั่น เทื่อนึงแล้วแต่ว่ามันยังมีอยู่แคมป์อีกเบื้องนึงก็บ่คิดว่ามันสิมีหลายปานนี้เนาะพี่น้องเพราะว่ามันเป็นต้นมะม่วงอยู่แถวนี้ซื่อๆเนาะพี่น้องนุ่นก็สิได้ ปงหม้อแล้วก็ไปห้างพักเข้าอยู่พุ่นเนาะเพราะว่าก็จะมีแม่เฒ่ากับตากล้องที่กินข้าวนำกันเนาะก็มี3คนเลยเนาะพี่น้องเดี๋ยวนุ่นสิปงหม้อก่อน ปลาดุกนี่มันบ่เปื่อยเลยเนื้อแน่นดีขนาดเลยพี่น้อง นี่มีคนมานั่งท่าสิกินข้าวแล้ว เพราะว่าอัน แรงแล้วเด้ <laughs> ก่อนสิแล้วนี่มันก็เพิ่นมานั่งท่าอยู่ฝนตกกันว่า อันนุ่นจนได้บอกว่า บ่มานั่งท่าก็ได้แล้วฝนตกมันพัดอยู่เนาะอยู่บนอันนุ่นดังไฟอยู่หั่นน่ะมัน เดี๋ยวกินหมดค่อยตักเนาะเอามากินข้าวตะกล้องได้กินข้าวยะไงบ่มา ไอเดียนเยอะ นี่ ตอนนี้นุ่นกับแม่เฒ่าก็สิ <laughs> อายอยู่เด้ <laughs> เดี๋ยวย้ายหม้อกันนะ กับแม่เฒ่าก็สิลงมือกินข้าวแล้วได้พี่น้อง คำแรกนี่ก็สิให้พี่น้องกินก่อนเนาะเพราะว่าไข่มดแดงจุกๆเลยพี่น้อง ว้าไข่มดแดงสั่งมาหลายแก นี่ไข่มดแดงเนาะเต็มบวงเลย แซ่บ น้ำยะลำปลำ ยันเลยเพื่อนแล้วก็ <laughs> โคตรแซ่บเลย พี่น้องไข่มดแดงนี่มัน คันอยากกินเนี่ยเวลาแกงป่าในสวนนี่ต้อง ได้ไปโลซอกตามกงม่วงเพราะว่าอีพ่ออีแม่ปลูกกงม่วงหลายพวก <laughs> คำที่สองเนาะว้าวเนาะ ย่อยเลย ตักเต็ม ความแซ่บ เดี๋ยวสกิปป่าเนาะ หัวป่ามันไงเอ้า ปลาดุกเนาะ เนื้อแน่นดีขนาดเลยพี่น้อง มีแต่หนังลอกออกในเดียวนะเนื้อยังแบบเต็มสิบเลยป้าเนาะ ดีขนาดเลย โดยตอนนี้คือนุ่นกับแม่เฒ่ากินข้าวจนว่าแล่เป็นเทียมห้อยเนาะแซ่บบ่แซ่บก็ยังเหลือแต่น้ำเนาะพี่น้อง <laughs> น้ำนี่บ่เหลือแล้วมดนี่ก็กินเนาะ <laughs> จะเมื่ออยากคำล่ำปล่ำ
ลำโอ้ลำแซ่บแซ่บ
แซ่บแซ่บ <laughs> แซ่บแท้ๆเนาะแม่เฒ่ามัน ลำแท้ๆแซ่บแม่เฒ่ามันบ่ค่อยฮู้ความลาวเนาะฮู้บางคำซื่อๆเนาะพี่น้องคือมื้อนี้นุ่นก็ได้พาพี่น้องเนาะมาเฮ็ด แกงปลาดุกใส่ไข่มดส้มเนาะพี่น้องไข่มดส้มนี่ยามนี่ก็ค่อนข้างซอกยากแล้วได้พี่น้องเพราะว่าฝนก็เริ่มตกเนาะหางมันก็บ่เป็นทิศเป็นทางแล้วมันแตกหมดแล้วแล้วก็มื้อนี้ก็ยังเจอหางนึงก็ถือว่าดีแล้วเนาะแล้วก็ น้ำก็เริ่มใหญ่ฝนตกทุกมื้อทุกมื้อเนาะพี่น้องแล้วก็มื้อนี้นุ่นก็สิปิดคลิปเพียงเท่านี้เนาะขอบใจพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาติดตามชมคลิปจนจบและคอมเมนต์ให้กำลังใจนุ่นตลอดมาเนาะขอบใจขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องไปกันเด้อบ๊ายบาย